สวัสดีครับช่องพ่อใหญ่สอนสั้นเจอกันอีกแล้วนะครับก็มาเบิ่งยาม อันนี้รวมติพ่อใหญ่น่ะ
หลุมป่า
โอ้ ได้ยักตัว โอ
เอีย้น
ปลาไหลก็มีบัดนี้ <laughs> เอาคือว่าใส่ตุ่มกบมาใส่หลุมตัวนี่
บ่มันผมก็มี
ที่หลุมก็มี ได้มือละจักตัวอยู่นี่ อ๋อมันตายเดียวนั่น นี่นะครับวิถีชีวิต อิสานบ้านเฮานะครับแม่มื้อเช้าหาอยู่หากิน
หาอยู่หาอยากตัว ว่าหาอยู่หากินสิได้กินเด้อ
<laughs> เออครับสทคำดีนะครับนี่ บ้านเราเย้าหมู่หา
นี่จะซื้อกินมันสิได้เอาหยังมาซื้อ
ตำบลโพธิ์ทองนะครับ
ซื้อทั้งเหล้ากินซื้อทั้งแนวอยู่แนวกินกินมัน
<laughs> โอ้น้ำมันไม่ได้ใส่อีกว่ะ น้ำเพิ่มขึ้นด้วยนี่ นี่ครับตุ่มกบ หมู่บ้านได้ได้หลายพันใดของหมู่บ้าน
ได้สิบกว่าตัวอยู่มื้อนี้ถือกว่าบูมื้อนี้ก็ได้
สิบกว่าตัว โอ้ใส่ยังสี่ดิ
โอ้ย โอ้ยมีอยู่หนังเบิ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ใส่กันอ่ะ
เออตัวหนึ่งตัวหนึ่งคือสองตัวเว้ย นี่
อื
นั่นนั่น
มนั่นเต้น
สามถือสองตัวอยู่ตุ่มนี่
ปัดทั่ว โอ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
้มันมัน
ถือสองตัวอยู่ตุ่มนี่
ใส่มึงด้วย โอ้สองตัวครับเอาเริ่มตุ่มแรกกับมันแล้วนะครับสองตัว
นี่
เอาคือประเทศออก
เว้ยเที่ยวเนี่ยมันเด็ด
ดิ
เออ
เอาเบิ่งต่อไปครับ
ใช่ไหมยี่สิบ
เขาเขาใส่ยังไงวิธีการ
ฮะ
เบิ่งยังไงวะมัน
เอาก็ใส่จังซี่เหรอใส่น้ำมอง ที่มันเขินน้ำ เอาปลาเจ๋งหน่อยใส่ปลาหมูมันดินทรทร
โอ้เหยื่อคือคือปลาเข็งมันว่าเอาเหยื่อเป็นปลาเข็ง
เนี่ย
เอาบางอันคือเห็นเป็นอัน อันมาเถือก บางอันคือเห็นเป็นอัน เป็นพลาสติกไหม
เออมันมีอยู่อันพลาสติกเดียวพุ่น
พี่
อันนี้ว่าถือ
อ๋อ
อันนี้ว่าถือเอาไว้นี่ก่อนอันนี้ว่าถือ เดี๋ยวกลับมาเอา เดี๋ยวที่ควันหมูเทียน มึงบ่ได้ ลง น้ำมันมีอยู่ชื่อนี่กับชื่อนี่กับชื่อนั่น
อ๋อ ปกติเกี่ยวข้าวมันสิบ่มีน้ำนะครับนาแถวนี้แต่ว่าปีนี้อั่น ฝนมันมาอั่น ฝนหลาที่เขาเอิ้น
แม่น
ฝนมาช้า ฝนละคือฝนหลาบ้านเฮานะครับ เดือนพฤศจิกาต้นพฤศจิกายังตกเสืออยู่ มันก็เลย
น้ำมันก็เลยบ่ได้
น้ำมันก็เลยเป่งบ่บ่ตกนะครับ
น้ำเพียงบ่ตก มึงอ้อมไปทางคนอื่นนั่น เดี๋ยวนี้มันไกลโพด
เอารุ่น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 
มันนั่น นั่นมันต้องหาแนวบังไว้ แนวอันโอ้ยแนวอัน ไม้ไว้
ไม้ไว้โอ
โอ้ย้ถืองูตัวนี้
ใส่กบเพื่อใส่งูเดี๋ยวนี้
เอ
บุ้
ยงูเหลี่ยม
ย งูหยัง
งูเหลี่ยม
ฮะ
งูเหลี่ยมว่ะ
แม่นที่เดี๋ยวนี้
อืม พูดอะไรบอกใหญ่เลย ว่ามันเอียนปอบมึงเอ้ย
<laughs> เอางูเหลือมหรืองูป่าเพิ่น
เดี๋ยว งูเหลี่ยมงูเหลี่ยม
อู้เอาไปปล่อย